อืมถ้าแม่มีโทรศัพท์นี่แม่ลงไปเองแล้ว
โอ้ยนางเสื้อลายมาบาง
นี่เดี๋ยวค่อยตามมาถึงตรงนี้อีก
เออได้ละได้ละเห็นชัดละ
เออเอาเอาทุกนั่นแหละ เห็นไหมเขาก็ลงไปถ่ายกันเนี่ย อืม อ่ะสะดุดล้มแล้วอ้าวอ้าวเดี๋ยวให้ฉีดทับ
อืม อ๋อ
โอ้ยให้ก้ม เออลูกชายต้องถือลัง <laughs> บังหน้า ที่เหลือคือ พวกพ้องสีแดง